สวัสดีครับวันนี้เรามาโพสต์ขายนะครับ รถ Harley Davidson นะครับ Fatboy ปี 2010 นะครับของแต่งมากมายนะฮะ ก็เหตุผลที่ขายนะครับ เพราะว่าจะเปลี่ยนรถใหม่นะครับ จะไปทัวริงนะฮะ ทะเบียนแท้นะครับ ท่อ Long Shot นะครับ Vance & Hines นะฮะ คันนี้ stage 2แล้วนะครับ ปี 2010 นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันครับ โอเคนะครับ สนใจติดต่อนะครับ ที่เบอร์อะไรฮะ เบอร์โทรครับ
0932391455 ครับ
ครับ หรือ 0871555796 นะครับ